สวัสดีค่ะ วันนี้ฟางจะมาทำขนมที่ดังใน TikTok นั่นก็คือขนมเค้กขนมปังนั่นเองค่ะ แต่ไม่รู้จะสำเร็จและอร่อยหรือเปล่านะคะสำหรับวัตถุดิบในวันนี้ก็คือ ขนมปัง นมข้นจืดนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ นมข้นหวาน ไข่ไก่ น้ำตาลค่ะ พร้อมหรือยังคะ ฟางพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะ ตักน้ำตาลทรายมา 6 ช้อนโต๊ะ และนำมาเคี่ยวด้วยไฟอ่อนให้กลายเป็นคาราเมลสีน้ำตาลค่ะ
너와 나눴던 얘기들은 아직 남아.
เมื่อน้ำตาลกลายเป็นคาราเมลสีน้ำตาลแล้ว นำมาเทลงบนพิมพ์ และเกลี่ยให้ทั่วพิมพ์ ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ
헤어나오지 못해.
เราจะทิ้งไว้ให้เย็น เดี๋ยวเราไปทำขนมปังกันก่อน
ขั้นตอนการทำเนื้อเค้กนะคะ ให้ฉีกขนมปัง 4 แผ่นลงไปในเครื่องปั่น และตามด้วยไข่ไก่ 6 ฟอง ตามด้วยนมข้นจืด 369 Ml และตามด้วยนมข้นหวานครึ่งกระป๋องค่ะ
너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나
เมื่อปั่นละเอียดแล้วนำมากรองและเทลงพิมพ์ค่ะ
꿈에서 깨
นึ่งด้วยไฟอ่อน 20-30 นาที และเช็คเนื้อเค้กว่าใช้ได้หรือยังด้วยการใช้ส้อมจิ้มนะคะ ถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมาเป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ และนี่ก็คือเค้กที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลย
난 너무 슬퍼 눈을 가렸어 아무것도 보지 못하게. 넌 아마 내가 아는 미화된 기억 속에서 나를 찾고 있겠지.
จากการชิมแล้วนะคะ เนื้อเค้กมีความนุ่มละเอียด รสชาติหวานน้อย ถ้าใครชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มตามความชอบได้เลยนะคะ
You are on my love, but before I sent you far away.